ซุปตาร์แถวหน้าพลอยเฌอมาลย์พร้อมเผยเคล็ดลับสวยเป๊ะทุกองศา eptq ฟิลเลอร์ตัวมัม บริษัทเอทิมาจำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่าย eptq Filler ในประเทศไทย โดดเด่นด้านนวัตกรรมความงามและคุณภาพมาตรฐาน ได้การยอมรับในแวดวงเวชศาสตร์ความงาม ล่าสุดจัดงานเปิดตัว eptq Embracing Diversity ฟิลเลอร์ตัวมัมระดับ global พร้อมกับเปิดตัวซุปตาร์สาวสวยพลอยเฌอมาลย์บุญยศักดิ์รับหน้าที่ brand ambassador บอกต่อเคล็ดลับความสวยเป๊ะทุกองศา โดยงานจัดขึ้นในวันอังคารที่ 24 ตุลาคม 2566 ณ ชั้น 1 แฟชั่นฮอลล์สยามพารากอนค่ะ ภายในงานยังได้รับเกียรติจากคุณจิรวิทย์ วิสุทธิยาน CEO และคุณธรรมพงศ์ตรีสิริพิสาร Co-founder เป็นประธาน เปิดตัวด้วยไฮไลท์โชว์พิเศษจากนางเอกสาวพลอยเฌอมาลย์บุญยศักดิ์รับหน้าที่ brand ambassador พร้อมกันนี้ยังได้ร่วมพูดคุยในหัวข้อ Beauty Diversity ท่ามกลางเสียงปรบมือ และรอยยิ้มจาก Exclusive Customer และแฟนคลับที่มาให้กำลังใจอย่างคับคั่งโดยมีดีเจอ๋องเขมรัตน์ทำหน้าที่พิธีกรค่ะ
เปิดตัวฟิลเลอร์ตัวมัมเลยค่ะ
ค่ะ
ใคร
อ๋อ
น้องพลอย
พลอยพูดก็ได้ค่ะ วันนี้เป็นวันเปิดตัวนะคะ ฟิลเลอร์ตัวมัมค่ะ eptq นะคะ ก็เป็นฟิลเลอร์มาจากเกาหลี แล้วก็เป็นที่ยอมรับระดับ global เลย 59 ประเทศด้วยกันค่ะ
ความพิเศษของฟิลเลอร์ตัวนี้ทำไมมันถึงขึ้นชื่อว่าเป็นตัวมัมอะไรอย่างนี้เลย
มันขึ้นชื่อตัวมัมเพราะว่าเป็นฟิลเลอร์ที่เน้นความเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพอย่างที่บอกเนี่ย ในการที่ได้ยอมรับระดับ global ทั่วโลกถึง 59 ประเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลย แล้วก็จะบอกว่าเป็นของดีจริงๆพลอยพูดไม่ถูกแต่พลอยอยากให้ทุกคนเปิดใจลองดูค่ะ
อ่ะทั้งสองท่านทำไมถึงต้องเป็นน้องพลอยคะสำหรับการเปิดตัวตัวนี้
ค่ะ พลอยตอบแทนเลยค่ะวัยเหมาะสมค่ะ
ไว้อ่ะยังไงทำไม
ค่ะ
ก็
ต้องเป็นน้องพลอย
ขออนุญาตนะก็ตอนทีมงานที่เสนอชื่อคุณพลอยมาเนี่ยเรามีหลายชื่อก่อนหน้านั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พอรู้ปุ๊บเราสัมผัสได้เลย พอบอกจะให้อธิบายเนี่ยต้องเรียกว่าวันนี้เป็นความเป็น definition ถ้าพูดมันอาจจะยาวนิดนึงแต่
สัมผัสได้เลยว่าชีต้องการ
<laughs> ไม่ใช่เราต้องการฮะเราต้องการต้องคุณพลอยมีความร่วมสมัยมีความ
ขอบคุณค่ะ
sassy แต่ว่าอย่างที่เราเห็นใน presentation ที่เราเห็นเนี่ยเราเห็นคำว่า fun fashionable แล้วก็ เป็นคนที่ผมคิดว่า สะท้อนความเป็นผู้หญิงที่มีความเป็นมิติในหลาย ๆ ด้าน แล้วก็สร้างที่เราใช้สโลแกนคำว่า embracing diversity เนี่ยคุณพลอยสะท้อนตัวนี้ได้อย่างชัดเจนในทุกยุคทุกสมัย แล้วก็ทุกมิติที่เรารู้สึกได้จริง ๆ ครับนั่นนี่คือส่วนที่เราร่วมครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อย่างฟิลเลอร์ตัวนี้จะแบบ run วงการยังไงบ้างคะฟิลเลอร์ตัวนี้จะ run วงการยังไงบ้างแปลกใหม่
หรือความแตกต่างจากยี่ห้ออื่นๆ
ของเราเนี่ยคือเราเน้นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ ของเราเนี่ย นอกจากเรื่องของความปลอดภัยแล้วเนี่ยซึ่งการันตีจากการที่ได้รับการยอมรับนะครับ จากการที่ทำการตลาดไปถึง 59 ประเทศทั่วโลกนะครับได้รับมาตรฐานสำคัญเนี่ย
คือ
ใน ในระดับนานาชาตินะครับ ซึ่งตัวเนี้ยก็เราก็มั่นใจว่าจะเป็นฟิลเลอร์ที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยที่สูงนะครับ รวมถึงว่าทางบริษัทของเราเองเนี่ยก็มีบริการที่ดีเยี่ยมที่จะให้ บริการกับทุกคนนะครับ
เขาเรียกว่าข้อดีมันคือฟังดูง่ายนะคะ แต่มันเป็นคุณสมบัติที่หายาก
อืม
ความธรรมชาติ
อืม
ฉีดเหมือนไม่ฉีด
อ่า
อืม
เนี่ยแหละค่ะ อันนี้เป็นคุณสมบัติฟังดูง่ายๆ simple แต่เราต้องการความเป็นธรรมชาติ เพราะว่าหลายคนจะเห็นบทเรียนแล้วว่าจากที่ต่างๆเนี่ยในการฉีดฟิลเลอร์นั้นเนี่ยถ้าเราเลือกผลิตภัณฑ์ที่ไม่ดี
อ่า
มันก็จะบง บงในที่นี้คือความเป็นก้อน เป็นนู่นเป็นผังผืดอะไรต่างๆ
อ่า
นานา มันก็แบบกลายเป็นว่ามันเป็นโทษต่อใบหน้าเรา แต่ทีเนี้ยความธรรมชาติเนี่ย
อ่า
eptq เนี่ยมีให้คุณแน่นอนค่ะ
อันนี้พลอยการันตีด้วยตัวเองเลย
อยากให้คุณ
ดูหน้าพลอยสิคะธรรมชาติไหมล่ะคะ
สุดท้ายแล้วอยากให้คุณพลอยฝากแนะนำว่าถ้าคนจะเลือกคือเลือกต้องเลือกมีวิธีเลือกยังไงตัดสินใจในการใช้เพราะเดี๋ยวนี้มีหลายยี่ห้อ
ยังไง
จะเลือกอะคะไม่ต้องยากแล้วค่ะพลอยพูดง่ายๆเลยมา eptq เนี่ยแหละค่ะ จบ
อ่า
ปึ้งค่ะ
อ่า
ก็อย่างที่บอกไปหมดทุกอย่างแล้ว ไม่พูดอะไรมาก ขอให้ลองค่ะ ดูหน้าตัวมัมเป็นยักษ์ตัวอย่าง
อ่า ขายเก่งขอบคุณค่ะ
อืมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
insert insert
ขอบคุณค่ะ